我叹那春花秋月，不问别离。阁楼里写一纸相思未停笔。
Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you'd expect inside a new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you'd expect inside a new Balenciaga.
我看那春花秋月，不问别离，春风起，古城的胜利全是你。当年的后会有期，遥不可及。你的一抹笑意犹如梦里。
Inside a new Balenciaga.
我看那春花秋月，不问别离。阁楼里写一纸相思未停笔。从此里你的心事泪水落尽，我独守空城还惦记你。朝花等一场暮雨，我在等一场相遇。思念辗转又走进你，
Inside a new Balenciaga.
故里纷飞的柳絮，仿若替我去寻觅。望鲜花落不知归期。
Inside a new Balenciaga.
我看那春花秋月，不问别离，春风起，古城的胜利全是你。当年的后会有期，遥不可及。你的一抹笑意犹如梦里。
Inside a new Balenciaga.
我看那春花秋月，不问别离，阁楼里写一纸相思未停笔。从此里你的心事，泪水落尽，我独守空城还惦记你。
Inside a new Balenciaga. Inside a new Balenciaga. Inside a new Balenciaga.
ก็สวัสดีผู้เล่นชาว Iruna ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ จะมา รีวิวของและ status นะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนเอาไปบิวปรับแต่งเพิ่มเติมเอาเองก็ปรับแต่งได้นะครับ เพราะว่าเซตนี้ก็มันไม่ตายตัวอยู่แล้วนะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าสาย dis damage กึ่งหลบกึ่ง AGI นะครับ กึ่งสายหลบ เพราะว่า บอสณปัจจุบันเนี่ยบอส พวกบอสเซาโรบอสจอร์ก้าพวกบอสแบบบอสเทพบอสอะไรเนี่ยมันจะมีสถานะเยอะนะครับ ซึ่งต่อให้เรา dis damage ยังไงอ่ะถ้าเราโดนไอ้ลดเลือด แล้วมันตกมาเกิน dis damage หรือ max HP ที่เรามีเนี่ยเราก็ตายอยู่ดีนะครับ ก็ จำเป็นที่เราจะต้อง เล่นมาเล่นสาย AGI เพื่อเอาหลบหลีกนะครับ ก็ สายนี้นะครับจะอัพ status เป็นตามนี้เลยก็ INT with AGI แล้วก็ถ้าเหลือมาลง dex เลยนะครับ เพราะว่าสายนี้ได้ช้ามากครับ ก็ จะเป็นหินสีสีเขียวหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น เซเวรา เชิร์กนะครับ แล้วก็ เฮลิออสแล้วก็ผู้พิทักษ์ประตูโคดันนะครับ ก็ตอนเนี่ยผมเพิ่งได้เห็นสีใหม่ ผมว่าจะเปลี่ยนโคดันทิ้งแล้วก็แต่จะมารีวิวยืนบอสเอซาโร400ให้ดูก่อนนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นไอหน้าอันนี้นะครับ หน้า status ก็จะอัพเป็น เขียวล้วนอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ ใครมี status เหลือก็แล้วแต่อัพนะครับ ก็สายนี้จำเป็นต้องเน้น INT ให้มากๆนะครับ ให้ถึง 400 ก็ดีเลยครับ INT นี่ต้องถึง 400 นะครับ เพราะว่าจะได้เน้น auto ส่วนของที่จำเป็นจะต้องมีเลยก็นี่นะครับ จำเป็นจะต้องมีแหวนนะครับนี่นะ KRT Ring นะครับ ก็จำเป็นต้องมีแหวนนี้นะครับ ถ้าใครจะเล่นสายนี้ เพราะว่า คือถ้าเรามาเล่น AGI เนี่ย ถ้าเราจะไป ใส่แหวนมิลินเชลเนี่ย คือ auto เรามันจะหายไปนะครับ ซึ่งเราต้องมาใช้แหวนนี้เพื่อทด auto ที่หายไปนะครับ ก็ แหวนนี้ก็ยัดเป็นโดอินนะครับ ถ้ามีแหวนนี้เสร็จก็ คือ อันเนี้ยเป็นเสริมเนี่ย คือมันก็ต้องมีของแบบ2รูสัก2ชิ้นนะครับ ก็ แนะนำให้เป็นเสริมนะ เพราะว่า โล่ดิสนะครับ ก็มายัดดูดอฟเอาเลือดนะครับ ก็จะดีหน่อย เพราะว่า บอสสมัยเนี้ยมันหักเลือดเยอะมากครับ ต้องหามาใช้นะเนี่ยต้องหาแบบเพราะมันได้เลือดมาอีก 15% ก็ดีครับ ดาวก็จะเป็นดาว auto นะครับสำหรับเสริมนะ ส่วนแหวนเนี่ยคือจะใช้เป็นดาวหลบหลีกหรือดาวลดสัดส่วนก็ได้นะครับ อันนี้คือไม่ตายตัวนะ คือไม่ตายตัวนะครับสำหรับไอ้ดาวแหวนกับ ดาวดาบนะครับ ก็ เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาเปลี่ยนมาใส่ไอ้ดาวหลบหลีกแล้วเพราะว่าเหมือนสัดส่วนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้มากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเน้นหลบหลีกไปซะเยอะนะครับ ก็จะเป็นดาบนะครับ เกเนียสนะครับ ดาบเกเนียสเนี่ยถ้าหาได้2รูก็จะดีมากเลยนะครับ ก็ยัด ฟีเดอร์ไปนะครับ ก็ มันก็จะได้ทั้ง auto ทั้งหลบหลีกนะครับ 2% ก็ MATK ด้วยก็เพิ่ม damage นิดหน่อย แล้วก็ INT ก็ดีนะครับ ตัวนี้ดีเลย ก็จะเป็น Dragon Moon นะครับ เอ้ย ลืมบอกว่าดาวเนี่ยจะเอาดาวลดสัดส่วนหรือว่าดาวหลบหลีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดาวหลบหลีกมาใช้แล้วผมตอนนี้ผมยังหาไม่ได้นะครับ ก็ ต่อไปชุดนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ Dragon Moon ยัด SP โคดันก็มันยังหาอย่างอื่นมาเปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะว่า ถ้าจะใส่อย่างอื่นไปเพิ่มมันต้องเป็น Dragon Moon 2รูครับ ซึ่งราคาตลาดก็แพงอยู่นะครับ คนหากันให้ควักเลย ก็จะยัดเป็นดาว auto ก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า auto เนี่ยมันตอนเนี้ยที่ของที่ใส่อยู่เนี่ยมันอยู่ 45% กับของดิส3อย่าง มันก็ออกดีอยู่นะครับ ก็เลยเอาดาวหลบหลีกมาแทน ก็เสริมก็บอกไปแล้วเนาะ ก็โอเค เราจะมายืนไอ้นี่ให้ดู ยืนซาโร400นะครับ เมื่อกี้ตี เมื่อกี้ตี400ไปแล้ว มาตี450ดูว่ามันจะยืนได้นานขนาดไหนนะครับ ก็อย่าไปคาดหวังกับโซโล่450เลยนะครับ เพราะว่าโอ้โหโซโล่แทบจะไม่มีใครไหวหรอก เอาจริงอะ เพราะว่าสถานะมันเยอะมากบอกเลย แน่นปะมันก็จะหลบหลีกดีหน่อยนะครับ ทำให้บอสตาบอดติดสถานะยากด้วย อือหือ ติดตาบอดให้หน่อย นะครับ ก็ ยังไงผมก็ตีมันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีสถานะแบบ โคตรพ่อโคตรแม่สถานะเข้ามานะ คือยังไงบอสมันก็เหมือนแบบว่าบังคับให้ต้องลง4คนนะ ต้องลงเป็นปาร์ตี้อะถ้าว่าไม่เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็ตายครับ ก็ คือยังไงมันก็แบบ โซโล400มันก็ยืนยากอยู่แล้วอะ นี่นะครับ ก็ ตายห่าไปแล้ว ต่อมานะครับจะเป็น เดี๋ยวผมจะมารีวิวไอ้นี่ ของที่ผมเพิ่งได้มาจากบอส ไอ้บอสไอ้นี่นะครับบอสโลก เอ้ย บอสรายวัน รายอาทิตย์ ก็มันจะหลบเวทแล้วก็ต้านสถานะ อันนี้ของดีนะครับสำหรับสาย damage นะครับ ก็ คือตั๋วที่เราเปิดรายวันเนี่ยเห็นปะ คือมันจะบอกธาตุบอกอะไรนะครับ ก็ถ้าเราอยากตีธาตุไหนเราก็ไปรีเอานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ผมจะถอด SP โคดันออกนะครับ ก็ auto หายไป 3% ก็ไม่เป็นไร ถอดเลย ทิ้ง แล้วก็ยัดมันไป โอ้โห ผมว่าน่าจะแหลมอ่ะ ไหน ลองใหม่ว่าจะยืนได้ดีขึ้นไหม ได้หลบเวทกับไอ้ต้านภาวะมานะครับมันก็จะดีหน่อย หลบครับหลบอาวุธหลบหลีเราสูงอยู่แล้วครับ อ๋อ มืดบอด มืดบอดเลย โอ้ หลบ หลบเราหลบไหม หลบ หลบโอ้ยโอ้ยนี่นะครับโอ้โหสถานะโคตรเยอะเลย แต่เราก็จะต้านนี่แต่เราต้านไอ้นี่คือไอ้เขาเรียกว่านะ เป็นไอ้นี่เนาะสายฟ้าถ้าเราไม่หลบสายฟ้าเราต้องเดินออกห่างจากสายฟ้าเหลืองๆนะครับแต่ผม ไม่ได้เดินก็มันต้องลงเป็นปาร์ตี้เอาง่ายๆยืนโซโล่ยังไงก็ยากนะครับบอสโซโล่450เนี่ย ก็ยังยากอยู่นะครับก็ ของก็ประมาณนี้ครับก็ ถ้าจะไปปรับแต่งก็มีจะปรับแต่งดาวแล้วก็ หาของ8รูมาใส่แค่นั้นแหละแต่จำเป็นต้องมีนะครับไอ้ถ้าจะเล่นสายนะเพราะว่า มันจำเป็นต้องมีเพราะว่า auto มันหายไปเยอะเลยมันได้มาเยอะ ถ้าว่า INT เรา400เนี่ยเราได้ auto มาไอ้นี่เลยครับ 10% เลยนะแจ่มเลย ไปแล้วครับผม